สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้นางได้อุปกรณ์ชิ้นใหม่มา เป็นเลื่อยไฟฟ้าไร้สายจ้าเพื่อนๆ มาสั่งมาจากออนไลน์เนาะ ในราคาแปดร้อยกว่าบาทจ้าเพื่อนๆ ชิ้นนี้มาดูเขาก็จะมีกล่องมาให้ซึ่งชอบมากกล่องเวลาที่เราจัดเก็บก็จะได้สะดวกน้ำหนักก็บ่หลายปานใดจ้าเพื่อนๆ มามาเปิดดูข้างในกันว่ามีหยังแหน่ที่เขาให้มา เปิดกล่องออกมา อ่า ก็จะพบ ตัวนี้ อันนี้คือฐานเลื่อย ตัวด้ามจับเนาะเพื่อนๆ จะมีลักษณะคล้ายๆปืน นี่ จะมีที่ใส่แบตอยู่ด้านล่างเด้อเพื่อนๆ ที่ใส่แบตอยู่ด้านล่าง โอเค ชิ้นแรกเนาะ อ่ะ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเด้อเพื่อนๆ อันนี้ หนึ่งเก้าเก้า วี Max ว่าซั่นว่า ก็จะมีแบตเตอรี่ให้เราเนาะ แล้วนี่ตรงแบตเตอรี่เขา ตรงแบตเตอรี่เขาก็จะมีรูปแบตเตอรี่ให้เฮานะเพื่อนๆ ลองกดดูก็จะรู้ว่าแบตเตอรี่เฮานั้นมีจักขีด จะอธิบาย จะใส่ความจุของแบตเตอรี่ไว้ ตัวนี้เนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็นสายชาร์จจ้ะ สายชาร์จ สายชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นบังโซ่ให้มาหนึ่งชิ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน็อต น็อตกับสปริงจ้ะเพื่อนๆ น็อตกับสปริง ต่อไปก็จะเป็นตัวโซ่ ตัวโซ่นี่เขาให้มาสองอัน ต่อมาก็สิเป็นบาร์โซ่ขนาดหกนิ้วจ้ะเพื่อนๆ พร้อมกับคู่มือที่ให้มาในกล่องหมดแล้ว มา ต่อไปเราก็สิมาประกอบชิ้นส่วนกัน ไปกันเลย มา มาเริ่มประกอบกันเลยจ้าเพื่อนๆ มาดูว่าเราจะทำสำเร็จบ่ ก็ไปเบิ่งวิธีการประกอบจากช่อง YouTube มาหลายๆช่องจ้าเพื่อนๆ มาเราก็จะมาคลายตัวล็อกออกก่อนเนาะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ออกมาแล้วจ้าเพื่อนๆ วางไว้ ถอดออกมาจ้ะเพื่อนๆ ข้างในก็จะมีเห็นข้างในบ่ข้างในตัวนี้จะเป็นตัวที่ล็อกโซ่จ้ะเพื่อนๆ วางไว้ก่อน มาเพื่อนๆที่นี่เขาก็จะมาประกอบตัวเครื่องกันตัวโซ่กันเนาะเพื่อนๆเขาก็เอาบาโซ่สังเกตที่บาโซ่เด้อเพื่อนๆ บาโซ่จะมีร่องน้อยๆแบบนี้ก็ให้เขาเอาโซ่ค่ะ ใส่ตามร่องที่เขาให้มา ก็จะมีสองด้านเด้อใส่เข้าไปให้ครบทั้งสองด้านเพื่อนๆ โอเค พอได้แบบนี้แล้วเนาะใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะก็มาใส่ตัวเครื่องของเราได้เลย ตัวเครื่องของเรา วางลงไปเลยเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ให้เขาเอ่อเข้ากับล็อกของตัวน็อตที่เขาให้มาเด้อโอเค เขาล็อกตามล็อกที่เขาให้มาเนาะทุกคน โอเค พอเข้าพอเข้าที่แล้วนะเราก็จะสังเกตตรงน็อตตรงเนี้ยที่เป็นโผล่ออกมากับรูตรงนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเขาจะอยู่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นฝาครอบที่เขาให้มาจะมีน็อตอ่าจะมีตัวน็อตอยู่จั่งซี้เราก็พยายามปรับให้ใกล้เคียงกับตรงนี้เนาะแล้วก็ลองใส่ดู ใส่เข้าไปเลยเพื่อนๆอ่ะใส่เข้าไปเลย จะเห็นว่าเขาพอดีกันเนาะอันนี้ปรับพอดีเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ตรงปิดสนิท ลงล็อกได้สนิท แล้วก็เอาตัวน็อตที่เขาให้มาเนี่ยขันเลยน็อตที่เขาให้มาขัน ขันจนเขาแน่นเนาะทุกคน โอเค ก็จะได้ประมาณนี้แล้วมาที่นี่เราก็จะมาปรับความตึงของโซ่เนาะอันนี้ อันนี้ก็ประมาณนี้จะมีช่องว่างอยู่นี่จะทิ้งช่องว่างไว้ให้โซ่เขาเลื่อนได้เนาะประมาณนี้ แต่ถ้าผู้ใดที่ปรับแล้วยังอ่าโซ่ยังย่านอยู่เนาะเพื่อนๆเราก็จะใส่ไขควงเนาะถ้าผู้ใดมีไขควงสี่แฉกก็ใส่ได้เลย อันนี้บ่มีไขควงสี่แฉกเนาะมีแค่นี้ ก็จะเอามาปรับตรงตรงรูน็อตของเขาตรงนี้เนาะเพื่อนๆปรับให้ได้ระดับที่เราต้องการ มาขั้นตอนต่อไปเนาะทุกคนเราก็จะมาใส่บังใบกันจ้า อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนาะก็จะมีตัวสปริง ตัวเหล็ก กลมๆเป็นท่อแบบนี้แล้วก็จะมีสกรูจ้าเพื่อนๆมาเราก็เอาตัวนี้สปริงเนาะใส่กับล็อกที่เขาให้มา หลังจากนั้นก็เอาตัวนี้ ใส่ด้านนี้ ตัวนี้ใส่ด้านนี้ อ่า ทีนี้มาดูตัวเลื่อยของเราเนาะเพื่อนๆ ตัวเลื่อยของเราจะเห็นว่าด้านในอ่ะนี่ ด้านในตรงเนี้ย จะเห็นว่าด้านในตรงนี้จะมีล็อกหน่อยๆอยู่ จะมีช่องหน่อยๆอยู่ ให้เราเอาลวดมาใส่ตรงนี้ วิธีการใส่หงายตัวบังใบขึ้นหงายตัวบังใบขึ้นแล้วก็สอดเข้าไปในรู สอดเข้าไปในรู สอดเข้าไปในรู แล้วก็สอดเข้าไปในรูแล้วเราก็หมุนกลับจ้ะเพื่อนๆ เพราะเขาสอดเข้าไปในรูแล้วเนาะเราก็หมุนกลับ ก็ดันอันนี้ลงไปก็จะลงล็อกพอดี ตัวนี้ก็จะลงล็อกพอดีเนาะอ่ะโอเค พอลงล็อกเสร็จแล้วเราก็จะเร่งตัวรูตรงเนี้ยให้เขาตรงแล้วเราก็ใส่สกรูเข้าไป ใส่สกรูเข้าไปแล้วเราก็ขัน จริงๆถ้ามีไขควงสี่แฉกก็จะดีมากเลย แต่ว่าบ่มีเนาะก็ใช้ไขควงสองแฉกไปก่อน โอเค อ่า ทีนี้เขาบ่ให้ขันแน่นเกินไปเด้อเพื่อนๆ อันนี้จะสังเกตว่าเขาจะยกได้ ถ้ามันปรับ ถ้ามันยังฝืดอยู่เนาะเขาก็ปรับออกมาอีกก็ได้ค่ะ เขาจะได้ยกขึ้นยกลงง่าย เวลาเขาตัดไป เวลาเขาตัดไปไปโดนเอ่อตัวไม้เนาะเขาก็จะได้โยกขึ้นโยกลงได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ ตอนต่อไปเขาก็จะมาใส่แบตแบตตัวนี้ชาร์จไว้ ชาร์จไว้จนเต็มแล้ว ตรงที่หัวชาร์จของเขาจะมีไฟขึ้นเวลาเขาชาร์จ เขาจะเป็นสีแดงเนาะถ้าไฟบ่คันได้เต็ม แต่ถ้าชาร์จไปแล้วเขาเต็มก็จะไฟตรงเนี้ยก็จะเป็นสีเขียวอ่ะเอามาดูวิธีการใส่เนาะ กดตรงนี้แล้วก็ดันเข้าไปตามร่องของเขา พอเสร็จแล้วเราก็ปล่อย ทีนี้ก็มาดูตรงแบตเตอรี่เนาะ ทดสอบแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่เขาอ่ามีหลายปานใดก็กด อันนี้มีสามขีดแล้วไฟเขาก็จะดับไปเองเด้อเพื่อนๆเลื่อยของเฮากับประกอบออกมาเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ เหมือนปืน เหมือนปืนของเล่นเนาะ ทีนี้เฮาก็จะมาอ่าทดลองกัน ตัวนี้เนาะจะเป็นตัว safety นะเพื่อนๆ จะเป็นตัว safety ถ้าบ่กดตัวนี้ตัวอ่าอื่นก็จะบ่ทำงาน ลองกดดูนะ ตัวนี้ก็กดไม่ได้ แต่ถ้าเรากด safety อ่ะ กด safety เนาะ แล้วก็กดตัวข้างล่างพร้อมกัน อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว โอเค แสดงว่า อ่า ได้อยู่อ่า ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นช่องใส่น้ำมันหล่อลื่นเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแยกน้ำมันนะ น้ำมันที่ใส่ไปอ่านมาหลายรีวิวนะเพื่อนๆว่าน้ำมันที่ใส่ใส่น้ำมันหยังได้แน่สำหรับการหล่อลื่นโซ่เนาะ โซ่ของเลื่อยกะมันจะมีเขาจะมีน้ำมันเฉพาะของเขา แต่ว่าถ้าหาบ่ได้ก็จะใส่เป็นพวกสองที่ก็ได้เฮาเป็นผู้หญิงเฮาก็สามารถที่จะเฮ็ดได้เนาะ บ่ต้องรอผู้ใดบ่ต้องท่าผู้ใดบ่ต้องขาดความหวังตั้งความหวังไว้กับผู้ใดเฮาเฮ็ดเอง เฮาก็ได้ตามที่เฮาเฮ็ดได้ล่ะเพื่อนๆ ก็แกะออกมาเนาะ แล้วก็ดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาถึงเลขหก มา เปิดฝาเข้าออกเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็กดแยกน้ำมันให้น้ำมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อ่าก็จะเห็นว่าน้ำมันเขาขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ โอเคเขาก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนอ่าลองดูอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าตรงนี้โอเคไปไปเฮาไปทดลองตัดกิ่งไม้กันจ้าว่าจะโอเคบ่กิ่งไม้กิ่งนี้ก็จะใหญ่ประมาณแขน ใหญ่ประมาณแขนเนาะมามาทดลองกันว่าจะได้ผลบ่ โอเค มามาทดลองกิ่งนี้กันเพื่อนๆกิ่งนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่ากิ่งเมื่อกี้เนาะ โอเค ใส่ได้อยู่เพื่อนๆใส่เวลาเพียงน้อยนิดแล้วก็ประหยัดกำลังประหยัดแรงของเรา โอเคเราลองไม้แห้งไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองไม้ดิบกันว่าจะใส่ได้ดีบ่ ต้นนี้เป็นต้นมะขามเทศเด้อทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองตัดกันว่าจะโอเคบ่ กิ่งนี้ก็จะประมาณใหญ่กว่าแขนขึ้นมานิดนึง สามารถตัดไม้ง่าย ได้ในเวลาอันรวดเร็วจ้ะเพื่อนๆโอเคคุ้มค่าอยู่ สำหรับราคานี่ เอามาลองดู ตรงนี้อีกทีนึงเนาะอันนี้ก็กิ่งมะขามเทศแต่ว่าจะใหญ่กว่ากิ่งเมื่อกี้เนาะเพื่อนๆ โอเค ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้จ้าเพื่อนๆ ขาดในเวลาอันรวดเร็ว สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า